รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีงบประมาณ 2567 สืบเนื่องจากปัญหาการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การเสพสารเสพติดที่ร้ายแรง และเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่เป็นสาเหตุของภาวะโรคร้าย และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนขุนยวม จึงได้ดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามให้กับนักเรียน และแก้ไขปัญหาการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้หมดไปจากสถานศึกษา บริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนขุนยวม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 412 คน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน บริหารงานโดยนายนิกรสุขใจผู้อำนวยการโรงเรียน และนางพัสสุดาพสุดพันเลิศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนขุนยวมมีการกำหนดนโยบายสถานศึกษา ครอบคลุมประเด็นทั้ง 8 มีการลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา และมีการทบทวนนโยบายทุก 3 ปี มีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติเป็นลายลักษณ์อักษร โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น การติดประกาศไว้บริเวณประตูทางเข้าออกของโรงเรียน การแจ้งผ่านที่ประชุมผู้ปกครองและเฟซบุ๊กเพจของโรงเรียน การลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ซึ่งครูบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครองทุกคนรับทราบนโยบาย มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนขุนยวมมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีนักเรียนอาสาสมัครร่วมเป็นคณะทำงาน และมีนักเรียนแกนนำชมรมเจนซีร่วมดำเนินงาน 7 มาตรการเพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำการสำรวจคัดกรองครูบุคลากร นักเรียนผู้ปกครอง และคนในชุมชน เกี่ยวกับสภาพปัญหาการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยใช้แบบสอบถาม Google Form จัดทำรายงานสรุปผลและเผยแพร่ โรงเรียนจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด การจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้ จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก จัดประชุมคณะทำงานเพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนขุนยวมมีการติดป้ายสติ๊กเกอร์สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย มีเครื่องหมายปลอดบุหรี่ในระยะ 5 เมตร มีการเฝ้าระวังมุมอับโดยติดกล้อง CCTV จำนวน 22 ตัวรอบโรงเรียน มีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้สวยงามน่าอยู่ปลอดภัย มีห้องศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับนักเรียนและผู้ที่สนใจ จากการดำเนินงานดังกล่าว ครูบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมากและมากที่สุด มาตรการที่ 4 การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบูรณาการความรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆทุกระดับชั้น เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เขียนคำขวัญ เรียงความ และแต่งกลอน กิจกรรมแนะแนว ให้นักเรียนรู้จักวิธีการปฏิเสธและป้องกันตนเอง ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด และเป็นตัวกลางในการชักชวนผู้ปกครอง งดเหล้า งดบุหรี่ อบรมให้ความรู้อย่างต่อเนื่องจากครูแด สถานีตำรวจภูธรขุนยวม และโรงพยาบาลขุนยวม จากการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีความรู้เรื่องโทษ พิษภัยบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในระดับดีจำนวน 342 คน คิดเป็นร้อยละ 83 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน โรงเรียนมีนักเรียนร่วมจัดกิจกรรมเพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น การเดินรณรงค์ การประชาสัมพันธ์ไปยังครอบครัวและชุมชน และการกำหนดเป็นภารกิจของสภานักเรียน ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ จากการดำเนินงานนักเรียนโรงเรียนขุนยวม ร้อยละ 98.4 มีความพึงพอใจต่อการมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในภาพรวมอยู่ในระดับมากและมากที่สุด มาตรการที่ 6 การช่วยเหลือนักเรียนให้เลิกสูบบุหรี่และเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและนักเรียนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พบว่านักเรียนกลุ่มปกติมีจำนวนเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.05 นักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลงร้อยละ 8.5 นักเรียนกลุ่มอันตรายลดลงร้อยละ 0.55 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและบุคลากรอื่นในสถานศึกษา ให้คำแนะนำคำปรึกษา ลงเยี่ยมนักเรียนที่หอพัก ตรวจค้นกระเป๋า ติดตามผลอย่างต่อเนื่องจากผู้บริหารสถานศึกษาและผู้รับผิดชอบโครงการ ส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีส่วนร่วมในกิจกรรม และส่งต่อนักเรียนไปรับการบำบัดรักษา ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มอันตราย ยืนยันจะไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละ 100 และนักเรียนผู้ปกครองร้อยละ 100 มีความพึงพอใจต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในระดับมากและมากที่สุด มาตรการที่ 7 กิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนมีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้ และสอดแทรกเรื่องการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ชุมชน มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการเฝ้าระวังพฤติกรรม การจำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน และมีกิจกรรมส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากการดำเนินงานกับชุมชนพบว่า ครู บุคลากร นักเรียน และชุมชน ร้อยละ 100 มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานในภาพรวม อยู่ในระดับมากและมากที่สุด การดำเนินงานนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แนวทางสู่สถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยรูปแบบชนเผ่าสามัคคีปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ด้วย Scan Plus Model ของโรงเรียนขุนยวม ขั้นตอนการดำเนินงานทั้งหมด 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นรวมพลังสร้างทีม โดยครูร่วมกันวางแผนงานและสร้างนักเรียนแกนนำ Gen Z 2. ขั้นคัดกรอง ใช้แบบสังเกตและสำรวจพฤติกรรม โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ คือนักเรียนที่ไม่สูบ ไม่ดื่ม และไม่ใกล้ชิดคนสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ กลุ่มเสี่ยง คือนักเรียนที่ไม่สูบ ไม่ดื่ม แต่ใกล้ชิดคนสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ กลุ่มอันตราย คือนักเรียนที่สูบดื่ม และใกล้ชิดคนสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ 3. ขั้นกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยจัดกิจกรรมบูรณาการเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. ขั้นส่งเสริมองค์ความรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รณรงค์การไม่สูบบุหรี่และตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. ขั้นคัดกรอง หลังทำกิจกรรมโดยใช้แบบสังเกตและสำรวจพฤติกรรม 6. ขั้นส่งต่อคลินิก สำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านการคัดกรอง จะมีการส่งต่อภายในไปที่คลินิกเสมารักษ์ของโรงเรียนก่อน หากยังไม่ได้ผล โรงเรียนจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลธัญลักษณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนขุนยวม เกิดวิถีการปฏิบัติที่ยั่งยืน จนเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ 100% เยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่และแอลกอฮอล์ สแกนดีๆ ต้องสแกน plus โมเดล ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ